ข้อ 27 นะครับ โจทย์ให้ Vector u มาเท่ากับตัวนี้ครับ แล้วก็โจทย์ก็ให้ Vector v มาเท่ากับตัวนี้ โจทย์บอกว่าให้หามุมระหว่าง u กับ v ครับ ข้อนี้ง่ายมากนะครับ ให้เรานึกถึงสูตรนี้ครับ u v ครับ เท่ากับ fu fv cos เซตาเราจะพบว่าในสูตรนี้จะมีค่าของมุมโผล่ขึ้นมา เราก็เริ่มเลยครับ u v การ dot กันคืออะไร การ dot กันก็คือเอาสัมประสิทธิ์หน้า i มาคูณกัน แล้วก็มาบวกกับสัมประสิทธิ์หน้า j นะครับ แบบนี้ ดังนั้นเริ่มเลยเนาะ ดังนั้นผมก็จะเอา 3 ตัวนี้มาคูณกับลบ3ครับ บวกกับลบ2คูณกับลบ5ครับ และบวกกับ6คูณกับ8ครับ นี่ก็คือ6นี่ก็คือ8มาคูณกัน เท่ากับ fu ครับ fu ก็คือขนาดของ u นั่นเองนะครับ ก็ใส่รูทเข้าไปครับ3กำลัง2บวก2กำลัง2จริงๆต้องเป็นลบ2กำลัง2นะฮะ แต่เนื่องจากมันยกกำลัง2เป็นบวกอยู่แล้ว ผมก็เลยขอเขียนแบบนี้ไปเลยนะ จะได้เร็วๆนะครับ บวกกับ6กำลัง2คูณกับ fv ครับ รูทลบโทษทีฮะ3กำลัง2บวก5กำลัง2บวก8กำลัง2แบบนี้ และ cos เซตาครับ คูณกับ cos เซตาแบบนี้ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นลบ9บวก10บวก48นะครับ เท่ากับตัวนี้9บวก4บวก36ได้เป็นรูท49นะครับ คูณกับตัวนี้9บวก25บวก64เท่ากับรูท98ครับ แล้วก็ cos เซตาครับ ฝั่งซ้ายได้49เท่ากับรูท49ก็คือ7ครับ คูณกับรูท98ก็คือ7รูท2ครับ cos เซตา7 7 49ตัดกันฝั่งนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า cos เซตาเราจะเท่ากับ1ส่วนรูท2ครับ พูดง่ายๆก็คือ cos เซตาเท่ากับรูท2ส่วน2ดังนั้นมุมเซตาเท่ากับ45 องศานั่นเองครับ ตอบครับ